มาเรื่องนี้เลยกูคาใจมานานแล้วทำไมไม่ปิดหลัง
ไอ้ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกูต้องสอนมึงอีกกี่ทีเนี่ยไอ้ปิงไอ้เรื่องปิดหลังเนี่ย
ก็กูไม่ชอบกูจะไปหายิง
ไม่เกี่ยวเราคุยกันแล้วหรือเปล่าไอ้เตอร์มันไปเล่นข้างหน้ามันคือตัวเปิดมันต้องไปเล่นหน้ามึงอะ
ก็กูก็ตามมันไง
ไม่แต่มึงไม่ใช่ตัวเปิดมึงต้องปิดหลัง
ไม่ชอบไอ้เหี้ยพอหลังมาไม่เห็นมีใครช่วยกูสักตัวนี้
กูเนี่ยช่วยมึงตลอดเนี่ยกูก็ตายอยู่กับมึงเนี่ย
ก็ ตายทั้งคู่ไอ้เหี้ยแม่งไม่พี่ตันแม่งไม่เห็นมาช่วยมั้งเลยไอ้เหี้ยแม่งหายิงฟรี
ไม่ถ้ามึงปิดดีๆอะถ้ามึงเห็นตั้งแต่รถมาแล้วมึงยิงไล่มันก็ไม่มาฆ่ามึงหรอก
ไอ้เหี้ยแม่งมาไม่มาไม่ได้มาคันเดียวแม่งมาทีแม่งมาสี่ดิ
มึงก็เรียกเพื่อนมาช่วยสิ
มาไอ้เหี้ยแม่งหนีกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่มึงก็ต้องเรียกมา
มาไอ้เหี้ยเลยพี่ตันอ่ะนะมาพี่ตันบอกกูไปแล้วกูไปแล้วเหี้ยเลยแม่งอ่ะน้ำที่มึงเถียงกูมาทำไมไม่ปิดหลังมาทำไมให้กูปิดอย่างเดียว
ก็ ก็
เรียนแอร์เลย
ไม่ก็เพราะไม่ตันให้มึงปิดไงกูคือตัวเชื่อมกูคือแบบไม่เพราะคือประสบจังหวะประสบการณ์กูเยอะไงแบบว่ากูรู้ว่าพอยเตอร์เปิดคือกูรู้เลยว่ากูต้องทำอะไรหรือว่ามึงโดนหลังเข้ากูรู้เลยว่ากูต้องทำอะไร
ไอ้อ่ะ ไม่อ่ะ อ่ะสมมติอ่ะพี่ตันสักกูปิดหลังก็จริงตกแต่พอมีเหี้ยอะไรไอ้ปิงมาช่วยกูหน่อยไอ้ปิงมาอย่างนี้ไอ้เหี้ยสุดท้ายแม่งมาด่ากูว่าทำไมกูต้อง
แต่สุดท้ายเดี๋ยวกูไปช่วยเองมึงก็ไม่ต้องทำมึงทำหน้าที่ของมึง
ก็ช่วยก็จริงแต่ว่าเขาเรียกว่าใครเรียกใครไอ้ปิงไอ้ปิง
มึงก็บอกไม่กูปิดหลัง มึงบอกให้กูปิดหลัง
อืม จังหวะไหลจังหวะโฟลว์อะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ได้
ก็ต้องไปไง
มันต้องตามหน้าที่เว้ยไม่อา
เปิดหนึ่งก็ต้องมีเปิดสองตาม
กูถามมึงอย่างนี้ดีกว่ากูปิดหลังให้มึงได้กูไม่ติดแต่มึงแบบจังหวะจังหวะประสบการณ์มึงรู้ไหมว่ามึงต้องทำอะไรแบบสมมติว่าคนนึงบอกให้ไปไอเตอร์เปิดได้มึงแยกได้หรือเปล่าว่ามึงต้องไปช่วยเตอร์ต้องมาช่วยปิดหลังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องทำงั้นกูทิ้งทิ้งทิ้งแม่งเลย อ่ะเอาอย่างงี้เดี๋ยววันหลังกูเอาเองไอ้เหี้ยไม่ต้องหรอกกูเองเนี่ยอ่ะ
ก็คือมึงจะปิดหลังให้
ไม่ใช่ตามตัวสองมาด้วย
เอ้าไอ้สัตว์คุยตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ย